สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 2 ลีกครับ คู่แรกครับ ฟูแล่มพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คืนนี้เวลาทุ่มครึ่ง ด้วยผลงานช่วงหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูแผ่วลงไปไม่น้อย ด้วยสถิติแพ้ 2 นัดหลังสุด ส่วนเจ้าถิ่นอย่างฟูแล่ม ล่าสุดบุกเอาชนะอิปสวิช 1-3 ในศึกลีกครับ คาดว่าฟูแล่มเปิดบ้านแบ่งแต้ม คู่ที่ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับบอร์นมัธ คืนนี้เวลา 4 ทุ่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มช่วงนี้เร่าร้อนสุดๆ ด้วยผลงานชนะรวด 3 เกมหลังสุดทุกรายการที่ผ่านมา บวกกับเกมนี้ผู้มาเยือนอย่างบอร์นมัธ ทีมโซนท้ายตารางที่คว้าชัยไปได้เพียงนัดเดียวจาก 10 นัดที่ลงแข่งไปในลีก ฉะนั้นเกมนี้ชี้แทงแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงเต็ม คู่ที่ 3 เอฟเวอร์ตันพบกับไบรตัน คืนนี้เวลา 4 ทุ่มเอฟเวอร์ตัน มีขุมกำลังที่อ่อน แถมเสียความฟิตจากศึกลีกครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา นั่นทำให้เกมนี้ไบรตันมีความได้เปรียบอยู่หน่อยๆ จากฟอร์ม และขุมกำลังที่เหนือกว่า ฟันธงไบรตัน รับชัย คู่ที่ 4 ไฟร์บวร์ก พบกับมึนเช่นกลัดบัค คืนนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งไฟร์บวร์ก ผลงานช่วงหลังแผ่วลงสุดๆ ด้วยเพิ่งแพ้รวด 2 เกมท้ายสุดทุกรายการ ขณะที่มึนเช่นกลัดบัค ช่วงหลังมานี้ดูดีขึ้นอยู่ไม่น้อย บวกกับสถิติที่พบกัน 3 นัดหลังสุด ไฟร์บวร์กก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้ ฉะนั้นเกมนี้มึนเช่นกลัดบัคลุ้นรับทรัพย์ คู่ที่ 5 โคโลญจน์พบกับเอ้าสบวก คืนนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งเอ้าสบวก เกมนอกบ้านยังทำผลงานออกมาได้ไม่ดีนัก แถมตลอด 3 เกมท้ายสุดที่พบกัน โคโลญจน์ยังสามารถคว้าชัยไปได้ทั้งหมด ฉะนั้นเกมนี้เชื่อโคโลญจน์โชว์เหนือ 5 คู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก 2 อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ